รอบนี้มุกใหม่คราวนี้เขาปลอมเป็นตำรวจหรือไม่ก็พลเมืองดี ผู้เสียหายเนี่ยเขาโพสต์ไงฮะรถหายใครเจอแจ้งเบาะแสทีใครเจอคนร้ายแจ้งเบาะแสที ปรากฏไอ้ที่โพสต์เราขอความช่วยเหลือเนี่ยนะมันเป็นโอกาสของมิจฉาชีพหลอกให้เราโอนเงินไปให้ สุดท้ายเสียทั้งเงิน แถมรถก็ไม่ได้คืนค่ะ คลิปวงจรปิดนี่แหละค่ะเป็นคลิปต้นเรื่องที่ผู้เสียหายโพสต์เอาไว้ เพื่อให้ทุกๆคนเนี่ยช่วยหาเบาะแสของคนร้ายหน่อยคนนี้ที่เข้ามาในบ้านในพื้นที่จังหวัดสงขลาแล้วก็พยายามมาเปิดประตูรั้วบ้านไปขโมยมอเตอร์ไซค์ของเจ้าของบ้านแล้วก็หนีไป พอเหตุการณ์เกิดขึ้นปุ๊บเจ้าของบ้านกับเจ้าของรถซึ่งเป็นคนเดียวกันเนี่ยนะคะก็นำคลิปนี้ไปโพสต์แจ้งข่าวผ่าน Facebook ในโซเชียลต่างๆอยากให้ทุกคนช่วยกันหาเบาะแสคนร้ายแต่ปรากฏโพสต์นี้แหละค่ะมันกลายเป็นช่องว่างให้เหยื่อเป็นให้แก๊งมิจฉาชีพเนี่ยมาหลอกเขาเรื่องนี้ตำรวจชุดปราบปรามการโจรกรรมรถของสภ.หาดใหญ่ให้ข้อมูลว่าตอนนี้ไอ้แก๊งแบบนี้เยอะนะคือจะจ้องเลยใครโพสต์หารถหายแจ้งรถหายเนี่ยนะคะเขาก็จะแท็กแชทไปหาเจ้าของโพสต์และหลอกเจ้าของโพสต์ว่าพี่ผมเจอรถพี่แล้วนะบางคนบอกว่ารถพี่ถูกเอาไปจำนำบ้างก็บอกว่ารับซื้อรถไว้แล้วหรือไม่ก็อ้างว่ารู้นะว่ารถอยู่ที่ใครแล้วก็มีการเรียกเงินจากเจ้าของรถเป็นค่าไถ่ถอนจำนำหรือค่าเสียเวลาบางรายเนี่ยถึงกับบอกเลยว่าผมเป็นตำรวจยังไงขอค่าเดินทางค่าเสียเวลาหน่อยนะ ซึ่งคนร้ายเนี่ยก็จะขอเงินตั้งแต่ 2,000 ถึง 3,000 บาทเจ้าของรถก็หลงเชื่อโอนเงินไปให้โอนปุ๊บรถไม่ได้คืนแล้วอีกฝ่ายเนี่ยบล็อกเบอร์บล็อก Facebook ปิด Facebook หนีทันทีค่ะตำรวจก็เลยเตือนนะคะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่านั่นเป็นมิจฉาชีพแน่นอนเพราะถ้าหลงเชื่อจะต้องเสียเงินฟรีแถมรถก็ไม่ได้คืนด้วยนะคะยืนยันเลยว่าถ้าเป็นตำรวจจริงๆอ่ะเราจะไม่มีการเรียกรับเงินหรือให้โอนเงินก่อนเด็ดขาดหรือถ้าสงสัยพลเมืองดีจริงไหมตำรวจจริงไหมแนะนำว่าให้อีกฝ่ายส่งรูปรถจริงๆมาให้ดูดีกว่าหรือไม่ก็ให้ปรึกษากับตำรวจท้องที่ตัวเป็นๆค่ะ